เป็นสิ่งที่แปลกมากๆนะครับ แล้วก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบเป็นแรงบันดาลใจที่ลุกขึ้นมาทำรายการโทรทัศน์ ซึ่งไม่ใช่ธุรกิจผมเลย ผมไม่ได้อยู่ในธุรกิจโทรทัศน์เลยทำออกไป 188 ตอน นะครับ รายการทำดีที่พ่อทำ แล้วก็เขียนหนังสือทำดีที่พ่อทำถามว่าใช้เวลาช่วงไหนเขียนเขียนบนเครื่องบิน เพราะส่วนใหญ่จะอยู่บนเครื่องนะครับ แล้วก็ระหว่างที่เรามีเวลาปุ๊บเนี่ยคือมันจะไหลออกมาจากใจ มันจะไหลออกมาไหลออกมา แล้วสิ่งที่ผมดีใจมากก็คือว่า เด็กๆได้อ่าน หรือว่าเด็กๆได้ดูรายการเนี้นะครับ เด็กบอกว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่รักในหลวง แค่นี้ผมคิดว่าผมพอใจมากแล้วก็หลายๆงานก็ได้ความกรุณาอย่างเช่นเราไปจัดที่เชียงใหม่นะฮะ ท่านรองปลัดท่านก็ได้กรุณานะครับเป็นภารกิจสุดท้ายในฐานะตำแหน่ง ในฐานะผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ท่านก็ได้กรุณาในงานต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าความรักของคนไทยเนี่ยที่มีต่อพระองค์ท่านยังมีอยู่เยอะมาก แต่ประเด็นที่ผมอยากจะขอฝาก 2-3 ประเด็นสั้นๆนะครับก็คือว่า เราจะรู้อะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับรู้จักตัวตนของตัวเองครับ คือถ้าเราไม่มีที่ยืนเราลืมจิตวิญญาณเราลืมรากเหง้าตัวเองเนี่ยหน้าตาอย่างผมไปที่ออสเตรเลียผมเข้าไปที่สวนสัตว์ของเขาคนเวียดนามวิ่งเข้ามาคุยส่งภาษา ผมไปฮ่องกง เขาก็นึกเป็นคนฮ่องกงคือหน้าตาพวกเราเนี่ยไม่ได้บอกอัตลักษณ์ไม่ได้บอกยี่ห้อพูดง่ายๆไม่ได้บอกยี่ห้อแต่ เวลาที่เราแสดงออกมาเนี่ยนะฮะจิตวิญญาณของเราเนี่ยไหลออกมาจากสองสถาบันคือวัดกับวัง วัดกับวังนี่คือพลังชีวิตของคนไทยทั้งหมดเพราะฉะนั้นประเด็นที่ผมคิดว่าสำคัญอย่างยิ่งก็คือ ต้องรู้จักตัวเองต้องรู้ว่าเราเป็นใครนะครับแล้วผมก็มีประโยคนึงก็เตือนหลายๆคนบ่อยบอกว่าลืมอะไรก็ลืมได้ แต่อย่าลืมเนื้อลืมตัวแล้วก็อย่าลืมเป็นอันขาดว่าเราคือใคร ลืมไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านเมืองของเราอยู่มาได้เนี่ยอย่างแน่60 ปีเนี่ยเราก็คือคนไทยในแผ่นดินรัชกาลที่9ฮะ ซึ่งต้องเรียนตรงๆว่าตายแล้วเกิดใหม่เนี่ย โอกาสนี้มีอีกไหมครับ ไม่มีแล้วนี่คือโอกาสเดียวในสังสารวัฏเท่านั้น นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา เมื่อสักครู่อาจารย์ดารัตน์ได้พูดถึงแล้วครับว่าพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานความรักให้เรามากมายและเราได้เห็นแล้วครับว่าความรักคือพลังที่อยู่เบื้องหลังทุกปาฏิหาริย์ ทุกปาฏิหาริย์ในประเทศนี้เกิดมาจากพลังความรักที่พระเจ้าอยู่หัวทรงมีต่อพวกเราสิ่งที่ไม่น่าจะมีฝนหลวงเนี่ยไม่น่าจะมีได้ก็ด้วยความรักที่ท่านมีนะผลไม้เมืองหนาวพืชผักเมืองหนาวก็ด้วยความรักที่ท่านมีต่อชาวเขาคือความรักที่ท่านมีอย่างต่อเนื่องมันประเด็นที่ผมอยากจะ มากระตุ้นทุกคนก็คือว่ามันถึงเวลาครับที่เราเองก็ต้องแสดงความรักของคนไทยทั้งประเทศและผมก็เชื่อครับว่าการที่เราบูชาบุคคลที่ควรบูชานี่คือหนึ่งในมงคล38ประการ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นบุคคลที่ควรบูชาหรือเปล่าครับ ผมเชื่อว่าทุกคนในห้องนี้ตอบได้อยู่แล้ว ในเมื่อเราส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ พระพุทธเจ้าก็ตรัสแล้วต้องบูชาบุคคลที่ควรบูชา พระเจ้าอยู่หัวก็เป็นหนึ่งเลยครับหนึ่งในประเทศไทยที่ต้องบูชาด้วยความรักของเราเนี่ยผมก็มีความเชื่อครับว่าพลังความรักของคนไทยก็จะสร้างปาฏิหาริย์ให้เกิดขึ้นกับประเทศชาติของเราครับขอบคุณครับ
ไม่แปลกเลยใช่ไหมครับว่าบุคคล